สวัสดีครับพบกับผมเจอรี่เหมือนเดิมนะครับในรายการ Sense on Films แต่วันนี้ไม่ใช่รายการ Sense on Films ธรรมดา เพราะวันนี้เป็นรายการ Sense on Films Special Dawn of the Planet of the Apes ครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินนั่นเองนะครับผม เรามาทำเทคนอกสถานที่กันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศโอ้โหงานรอบสื่ออะไรเราไปมาหมดแล้ว เรามาข้างนอกมั่งดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม วันนี้ผมจะบอก detail ทุก detail เลยว่าเรื่อง Planet of the Apes เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ โอเค ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปดูดีกว่าไป ส่วนเนื้อเรื่องของเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes หรือรุ่งอรุณแห่งพิภพวานรเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเหตุการณ์นะครับ หลังจากภาคแรกคือ Rise of the Planet of the Apes ประมาณ 15 ปีนั่นเองนะครับผม ซึ่งระหว่างใน 15 ปีนี้มีการแพร่ระบาดครับของ Simian Flu หรือไข้หวัดลิงที่เรียกเป็นไวรัสว่า ALC 113 นะครับผม ซึ่งแพร่ระบาดในวงกว้างไวรัสตัวนี้เขาได้ออกแบบมาเพื่อพัฒนาสมองที่ด้อยพัฒนาครับ เช่นสมองลิงเป็นต้น แต่ครับแต่ไม่ได้ผลครับผมกลายเป็นว่ามนุษย์ธรรมดาปกติเนี่ยพอได้รับไวรัสเข้าไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าสมองเนี่ยถูกทำลายครับผมผู้คนเนี่ยล้มตายไปครึ่งโลกเลยครับผมซึ่ง 15 ปีให้หลังก็คือเป็นการเจรจาครับระหว่าง มนุษย์และก็วานร ซึ่งเป็นตัวแทนระหว่างซีซ่าและก็มัลคอมนั่นเองนะครับผมเจรจาไม่อยากให้เกิดสงคราม เพราะว่าเขาต้องการสันติอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ครับแต่มีลิงตัวหนึ่งและมนุษย์อีกคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้น ฝั่งลิงก็จะเป็นโคบ้า และก็ฝั่งมนุษย์ก็จะเป็นไรฟัสนั่นเอง ต่างฝ่ายต่างก็รักในเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ก็เลยกลายมาเป็นจุดประกายเด่นของเรื่องนี้ก็คือเป็นสงครามระหว่างมนุษย์และก็ลิงนั่นเองนะครับผมว่าเหตุการณ์ต่อไปเนี้ยผมเล่าไม่ได้นะ ต้องให้พวกคุณไปดูต่อใน Dawn of the Planet of the Apes ครับผม
ช่วงรู้ไปก็เท่านั้น
Dawn of the Planet of the Apes เป็นหนังลำดับที่ 8 ของแฟรนไชส์ Planet of the Apes นับรวมตั้งแต่ภาคแรกสุดในปี 1968 โดยมีลำดับดังนี้ 1. Planet of the Apes 2. Beneath the Planet of the Apes 3. Escape from the Planet of the Apes 4. Conquest of the Planet of the Apes 5. Battle of the Planet of the Apes 6. Planet of the Apes ฉบับ Remake 7. Rise of the Planet of the Apes โอเคครับ เรามาที่กรงแรกกันเลยดีกว่าครับ เป็นกรงของลิงพันธุ์ชิมแปนซีนะครับผม คือกรงนี้เป็นพันธุ์ของ ลิงตัวเอกของเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes นะครับ ซึ่งก็คือซีซ่านั่นเอง เจ้าซีซ่ามีประวัติยังไง ดังนี้ก็คือซีซ่าเนี่ยเป็นลิงนะครับผม ลิงพันธุ์ชิมแปนซีที่ได้รับเชื้อ ALC 112 เป็นตัวแรกนะครับผม ซึ่งมันได้รับเชื้อจากแม่ของมันนะฮะชื่อว่า Bright Eyes นั่นเองที่อยู่ในภาคแรกนะครับผม เป็นลิงที่สามารถวิวัฒนาการความคิดเหมือนมนุษย์ได้นะครับผม ก็คือสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ทางภาษามือและก็ ภาษากายสามารถสื่อสารได้หมดเลย และล่าสุดครับ พูดได้แล้วครับผมตอนนี้
Apes do not want war!
มาที่ตัวต่อไปกันเลยนะฮะตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นลิงชิมแปนซีเหมือนกัน แต่ตัวนี้ครับเป็นตัวร้ายเขาก็คือโคบ้านั่นเองนะครับ โคบ้าเนี่ยเป็นลิงชิมแปนซีที่ได้รับไวรัส AC113 เป็นตัวแรกครับผม ซึ่งเป็นไวรัสที่เป็นต้นเหตุของเรื่อง Dawn of the Apes นั่นเองนะครับผม เจ้าโคบ้าเนี่ยเป็นลิงที่จับมาพร้อมกับซีซ่าครับผม คือจะมีความขัดแย้งกับซีซ่าตลอดนะฮะ ก็คือจะเถียงกันมีความเห็นไม่ค่อยจะตรงกันตลอด ก็เลยทำให้เป็นตัวร้ายกับซีซ่านั่นเองนะครับผม แต่มันก็มีจุดมุ่งหมายที่ว่าอยากจะแบบเป็นผู้นำมนุษย์อะไรเงี้ยฮะ แบบจะประกาศสงครามกับมนุษย์อะไรประมาณนี้ครับผม
Hey, okay, all right. Easy. Easy. All right.
โอเคครับ ตอนนี้อยู่ที่กรงของลิงอุรังอุตังนะครับผม ซึ่งใน Dawn of the Planet of the Apes เนี่ยครับ มีตัวหนึ่งที่เป็นลิงอุรังอุตังพันธุ์บอร์เนียวครับผม ซึ่งก็คือมอริสนั่นเองนะครับ มอริสเนี่ยมีประวัติคือมันเป็นลิงตัวเมียครับผมที่เป็นเพื่อนกับซีซ่าครับผมจะสื่อสารด้วยภาษามือกับซีซ่าคอยสนับสนุนซีซ่าทุกอย่างนะครับที่เป็นเรื่องดีๆนะครับผมก็จะเป็นผู้ร่วมต่อต้านสงครามระหว่างมนุษย์กับลิงคู่กับซีซ่านั่นเองนะครับผม
Hanging out. Hanging. You can read?
โอเคครับ เรามาต่อที่ตัวละครฝั่งมนุษย์กันบ้างดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับผม ตัวละครนี้ชื่อว่า Dreyfus ครับผม นำแสดงโดย Gary Oldman นะครับผม เขาเป็นผู้นำฝ่ายมนุษย์ครับผมที่จะคอยห่วงชะตากรรมของมนุษย์มากเลย ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดสงครามระหว่างลิงกับมนุษย์มาตลอด แต่ก็เหมือนจะเป็นตัวร้ายนิดๆแต่จะเป็นตัวร้ายหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันนะครับผม โอเค มาต่อกันที่ตัวละครมนุษย์ตัวต่อไปดีกว่า ตัวนี้ชื่อว่า Malcolm ครับผม นำแสดงโดยเจสันคลาร์กนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจุดเด่นครับก็คือหวังสันติภาพระหว่างมนุษย์และก็วานรครับผมไม่อยากให้เกิดสงครามเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวเอกของเรื่องเลยก็คือมีบทบาทแล้วก็ตัวเปลี่ยนผันในเรื่องหรือเปล่าก็ต้องไปดูกันนะครับผมใน Dawn of the Planet of the Apes
ช่วงรู้ไปก็เท่านั้น
Planet of the Apes ในเวอร์ชันปี 2001 ที่กำกับโดยทิมเบอร์ตันนั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลใดๆเลยของ Planet of the Apes ภาคอื่นๆ เนื่องจากรายได้และคำวิจารณ์ที่ไม่ประสบผลสำเร็จ ทางค่ายจึงต้องจับมา reboot อีกครั้งเป็น Rise of the Planet of the Apes ปี 2011 ที่ได้เจมส์ แฟรงโกมาเป็นนักแสดงนำครับผม มาดูที่จุดเด่นของเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes หรือรุ่งอรุณแห่งพิภพวานรกันดีกว่าครับ ซึ่งก็คือ CG นั่นเอง CG ก็คือเป็นภาพแอนิเมชันเสมือนจริงครับผม ซึ่งในเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Action Capture นะครับผม ซึ่งสามารถจับได้ถึงสีหน้าและอารมณ์ต่างๆนะครับผม ได้ละเอียดอย่างยิบเลยนะซึ่งต่างจาก Motion Capture คือคนเขาจะสงสัยนะระหว่าง Action Capture กับ Motion Capture เป็นยังไง ผมอธิบายให้ฟัง ก็คือถ้า Motion Capture เนี่ยคือจะจับแค่ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ ไม่สามารถจับได้ถึงความเคลื่อนไหวของใบหน้าเราเลย นั่นเองนะครับผม แต่ถ้า Action Capture เนี่ยมันสามารถจับได้ถึงสีหน้านะครับ การกระทำต่างๆ แม้แต่แววตานะครับ ให้เหมือนกับตัวละครที่แสดงตรงนั้นเลยนะครับผม เออ ล้ำไหมล่ะ เออ อะไรล้ำจริง ล้ำจริง เออ เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลเรื่อง Dawn of the Planet of the Apes หรือรุ่งอรุณแห่งพิภพวานรนะฮะ เตรียมมาให้กันอย่างครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องตัวละครอะไรต่างๆนะครับผม โอ้โห ฝนตกแล้วตอนนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้แล้วนะฮะผม เพราะว่ามีข้อมูลเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ Sense on Film Special Dawn of the Planet of the Apes แล้วนะครับผม ขอฝากให้ทุกคน Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับผม Sense on Film TH นะครับ แล้วก็จะมี Facebook นะครับ Instagram แล้วก็ Twitter อยู่ด้วยนะครับผม อย่าลืมครับชื่อ Sense on Film เหมือนกันนะครับสำหรับผมวันนี้เจอรี่ และก็รายการ Sense on Film ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
เมื่อสงครามไวรัสล้างโลกซีซ่าผู้นำแห่งเผ่าพันธุ์วานอน สร้างอาณาจักรขึ้นมาอย่างเกรียงไกร มนุษย์ต้องล่มสลายและสูญพันธุ์ 20th Century Fox ภาคภูมิใจเสนอ รุ่งอรุณแห่งอาณาจักรพิภพวานอน 10 กรกฎาคม เต็มรูปแบบ 3 มิติ 4DX และในโรงภาพยนตร์